วันนี้แน่นอนว่าประเด็นหลักเป็นเรื่องของชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วหลายคนคาดหวังนะคะเรื่องของปฏิบัติการในพื้นที่ว่าจะทำอย่างไร
อืม
ในการผลักดันคนกัมพูชาออกจากพื้นที่ของไทยโดยเฉพาะตามข้อตกลงที่ผู้ว่าของสระแก้วมีการยื่นคำขาดไปว่า สิบ ตุลาคมต้องเป็น deadline ในการที่จะเริ่มปฏิบัติการแต่ก็ยังไม่เห็นภาพเหมือนกันนะคะพี่อาร์มว่าวิธีการที่เจ้าหน้าที่ของเราจะไปผลักดันหรือว่าจะเดินหน้าเข้าไปยังพื้นที่
อืม ครับ อืม
ซึ่งก็ต้องยืนยันอีกครั้งนะว่าเป็นพื้นที่ของไทย
ครับ อืม
ไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนด้วย
ครับ
จุดที่คนกัมพูชาเขามาสร้างเพิงพักกันจุดนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างจากเส้นจากเส้นที่มีการเขียน
อืม
เอ็ม โอ ยู ด้วยซ้ำ
คือถ้าเราไล่เรียงไทม์ไลน์เมื่อวานนี้คุณน้องท่านผู้ชม ตัวกองทัพเองก็ออกมาบอกใช่ไหมว่าวันนี้จะเข้าไปในพื้นที่ แต่เข้าไปเพื่อเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ค่ะ อืม
บอกแบบนี้แล้วเห็นบอกว่าวันนี้จะนำคณะ ไอ โอ ที ไปสังเกตการณ์ด้วยนะ เพื่อยืนยันว่าเราไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามที่คุยกับกัมพูชาไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
ในกลไกทวิภาคี หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินเองก็ออกมาบอกนะคุณน้องว่ามันไม่มี deadline สิบ ตุลาคมนะ
ค่ะ
มันไม่มีเรื่องของ deadline นะมันเป็นเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่
อืม
เพราะฉะนั้นอ้าวณตอนนี้มันก็เลยเกิดความสับสนว่าสรุปแล้ววันที่สิบเดือนสิบที่ตั้งเอาไว้เนี่ยมันจะกลายเป็น deadline ที่จะได้เห็นภาพ
ค่ะ
ว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปทำการผลักดันไปทำการกวาดนะฮะไอการสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยมันจะมีภาพแบบนั้นเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยหลายคนก็มีความกังวลแล้วก็นึกไปถึงว่าถ้ามีภาพแบบนั้นเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นตามมาไหม
อืม ค่ะ ก็มีการวิเคราะห์กันนะคะว่าเรื่องของการที่เราส่งหนังสือไปทางฝั่งกัมพูชาว่าจะเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นเรื่องของการนำร่อง
อืม
เพราะว่าเราย้ำทุกครั้งว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่นอกเหนือจากเส้นซึ่งยังไม่สามารถปักปันกันได้
ครับ
แล้วการตกลง จี บี ซี ที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่ง อาร์ บี ซี ระหว่างทหารภูมิภาคที่ห้าของกัมพูชา
อืม
กับกองทัพภาคที่หนึ่งเขาให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ครับ
ดังนั้นหลายคนก็คาดหวังนะคะว่าวันนี้อาจจะมีการเอา อี โอ ดี เข้าไป
อืม
โดยที่ถ้าฝั่งกัมพูชาเขาจัดมวลชนมาหรือว่ามีกำลังเจ้าที่มาเราก็มี ไอ โอ ซี ที่ลงพื้นที่ประกบไปอย่างน้อยได้เข้าไปนำร่องในการตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยก่อนแต่ปรากฏว่าแม้จะตกลงตามข้อตกลง
อืม ครับ
อาร์ บี ซี จี บี ซี เมื่อวานนี้ฝั่งกัมพูชายื่นหนังสือกลับมาปฏิเสธนะคะ
อา
ขอไม่ให้มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่
ครับ
โดยเขาบอกว่าขอให้ไทยเนี่ยยุติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วชาวกัมพูชาอยู่ในที่ของตัวเองยืนยันจะอยู่ต่อไปเพื่อปกป้องพื้นที่ซึ่งเป็นที่บ้านของตัวเองแล้วก็ที่ทำกินค่ะไปดูก่อนหน้านี้นะคะกองกำลังบูรพาส่งจดหมายถึงผู้บัญชาการทหารภูมิภาคที่ห้าของกัมพูชา
อืม
กองพลน้อยฐานราบที่ ห้าสิบเอ็ด เรื่องการเข้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วกำหนดก็คือ สิบ ตุลาคมนี้เราส่งล่วงหน้า สอง วันส่งไปตั้งแต่ แปด ตุลาคมปรากฏว่าประมาณ สี่ทุ่มยี่สิบห้า นาทีนะเมื่อคืนที่ผ่านมาฝั่งกัมพูชานะคะมีการส่งหนังสือกลับมาร้องขอให้ไทยยุติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยเขาให้เหตุผลระบุว่าขอให้ฝ่ายไทยยุติปฏิบัติการกวาดล้างทุ่นระเบิดตามแผนในพื้นที่บ้านจกเจยก็คือบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้ว เขาอ้างว่าที่ตั้งเนี่ยเป็นของหมู่บ้านเปรยจันทร์ตรงข้ามกับพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วและบ้านจกเจยตรงข้ามกับบ้านหนองจานโดยอธิบายว่าการดำเนินการดังกล่าวขัดต่อเจตนารมณ์ของการประชุม จี บี ซี เมื่อวันที่ สิบ กันยายน ดังนั้นทางฝั่งของกัมพูชาอ้างว่าเพื่อตอบสนองต่อประกาศที่ออกโดยหน่วยเฉพาะกิจกองกำลังบุรพาของไทยเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมกองพลฐานราบที่ ห้าสิบเอ็ด ของกัมพูชา อ้างอิงข้อ หก ในบันทึกการประชุมพิเศษครั้งแรกของ จี บี ซี โดยระบุว่าปฏิบัติการกวาดล้างทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมในพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชาจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้กัมพูชาอ้างแบบนี้นะคะข้อ หนึ่ง ฝ่ายกัมพูชาและไทยจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจประสานงานร่วมหรือว่า ซี เจ ซี ที เอฟ ซึ่งขณะนี้คณะทำงานได้ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี หกแปด สอง หลังการจัดตั้งคณะทำงาน เจ ซี ที เอฟ ทั้งสองฝ่ายจะหารือกันและทำขั้นตอนการปฏิบัติการตามมาตรฐานจนถึงปัจจุบันเขาบอกว่ามีการแลกเปลี่ยนและปรับปรุงมาแล้วสองครั้งเมื่อช่วงเช้าวันที่ เก้า ตุลาคมคณะทำงานมีการจัดประชุมผ่าน วี ที ซี เพื่อหารือและปรับปรุงเรื่องของวิธีการปฏิบัติเพื่อให้บรรลุผลในเชิงบวกและเป็นผลเชิงประจักษ์รวมถึงเป็นประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายและจะหารือในประเด็นที่เหลือต่อไปคือเขาอ้างนะคะว่าเอาโดยสรุปแล้วกันเขาอ้างว่ายังอยู่ระหว่างการประชุมอ่ะมีการตกลงกันไว้ว่าถ้าจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยทั้งไทยและกัมพูชาต้องมีคณะทำงานร่วมกันซึ่งคณะเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว
อืม
ยี่สิบสี่ กันยาแต่เมื่อวานจู่ๆเขาเพิ่งมีการไปเรียกประชุมอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่ายังเหลือขั้นตอนภาคปฏิบัติเนี่ยต้องปรับปรุงต่อว่าจะทำอย่างไรร่วมกันข้อ สาม ทางฝั่งกัมพูชายังอ้างนะคะว่าหลังจากคณะทำงานเนี่ยมีผลบังคับใช้ยังคงต้องหารือกันต่อไปเพื่อให้ไทยและกัมพูชาบรรลุข้อตกลงร่วมกันในการจะระบุพื้นที่สำคัญกำหนดพื้นที่นำร่องเรื่องของการไปกำจัดทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมดังนั้นทางฝั่งกัมพูชาก็อ้างว่าแถลงการดังกล่าวเรื่องของประกาศการปฏิบัติการกวาดล้างทุ่นระเบิดในพื้นที่หมู่บ้านจกเจยตรงข้ามกับหมู่บ้านหนองจานและพื้นที่หมู่บ้านเปรยจันทร์ตรงข้ามกับหนองหญ้าแก้วมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบ ตุลาคมโดยฝั่งของไทยขัดต่อเจตนารมณ์ที่ตกลงกันในการประชุม จี บี ซี
อืม
ดังนั้นฝั่งกัมพูชาขอให้หน่วยงานของไทยระงับกิจกรรมทั้งหมดที่วางแผนเอาไว้โดยให้เคารพเจตนารมณ์ของการประชุม จี บี ซี และรอการตัดสินใจจากผู้มีอำนาจสูงกว่าและตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในระเบียบปฏิบัติของ เจ ซี ที เอฟ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางฝั่งของไทยจะตอบสนองความร่วมมือนี้เป็นอย่างดี อย่างที่บอกไปไปอ้างว่ามีการจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจกันขึ้นและถ้าทำเนี่ยเขาต้องร่วมมือด้วย
อืม
แล้วก็บอกว่าหน่วยเฉพาะกิจเนี่ยยังอยู่ระหว่างการทำคู่มือว่าจะกำหนดจุดตรงไหนจะทำอย่างไรขอให้ไทยชะลอไว้ก่อนค่ะ
ครับ อืม ก็คือเขาบอกว่าเราทำฝ่ายเดียวไม่ได้ว่างั้นเถอะนะฮะ
อืม
ขณะที่พันเอกชัยณรงค์กาศรีนะครับ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศก็บอกว่าการเข้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดวันนี้ยังดำเนินต่อไปตามข้อตกลงจากที่ประชุม จี บี ซี และเป็นการเข้าเก็บในพื้นที่ของไทย ขณะที่กัมพูชายังไม่ทำตามข้อตกลงนะครับ ส่วนทางสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะครับ มีการเผยแพร่แถลงการของโฆษกรัฐบาลกัมพูชา โดยมีเนื้อหาดังนี้โดยสรุปนะครับ บอกว่าโฆษกรัฐบาลกัมพูชาขอย้ำรัฐบาลกัมพูชายังคงรักษาจุดยืนในการแก้ไขชายแดนอย่างสันติ ด้วยการยืนอยู่บนกฎหมายระหว่างประเทศ และพิจารณาว่าการใช้กำลังทหารไม่เพียงพอในการแก้ไขปัญหาชายแดน โฆษกรัฐบาลกัมพูชาต้องการยืนยันความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาชายแดนโดยสันติโดยอิงจากกลไกทางเทคนิคและกฎหมายระหว่างประเทศ กัมพูชาเป็นมุมมองที่เป็นปัญหานะเป็นมุมมองที่ปัญหาชายแดนไม่สามารถแก้ไขได้ผ่านการใช้กำลัง คือกัมพูชาก็บอกว่าปัญหาชายแดนเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขได้ผ่านการใช้กำลัง
ค่ะ
ในความรู้สึกนี้ที่รัฐบาลกัมพูชาใช้ความยับยั้งอย่างเคร่งครัด แม้จะเผชิญหน้ากับการยั่วยุและการละเมิดที่ฝ่ายไทยดำเนินการในระหว่างการปฏิบัติตามข้อตกลงการหยุดยิง นี่มันก็อย่างที่เราคาดการได้แหละว่า เขาก็ต้องมีการตอบโต้ลักษณะแบบนี้
ไม่แปลกนะคะเป็นท่าทีที่กัมพูชาอ้างตลอดว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายยุยุแต่นี่ภาพชัดเจนเลยเป็นเหตุการณ์ที่ฝั่งม็อบของกัมพูชาซึ่งจัดตั้งมาขว้างไม้ขว้างก้อนหินใส่เจ้าที่ไทยอันนี้ภาพแฟ้มก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่ภาพวันนี้นะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
อืม
ส่วนกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาก็เปิดเผยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ เจ็ดสิบสาม แล้วนะครับ ที่ทหารกัมพูชา สิบแปด นายที่เป็นเฉลยศึกเนี่ยถูกคุมขัง ขอเรียกร้องให้ไทยปล่อยตัวเร็วที่สุดนะครับ เพื่อกลับคืนสู่ครอบครัวอย่างปลอดภัยตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ
ค่ะ
เขาบอกว่าโปรดทราบว่ารัฐบาลกัมพูชาจะทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยในทุกกลไกเพื่อแก้ไขความขัดแย้งนี้ เพื่อให้ฝั่งไทยปลดปล่อยทหารทั้ง สิบแปด นายโดยเร็วที่สุดและปลอดภัย กองทัพกัมพูชาจะไม่ละทิ้งกองกำลังใดๆของเรา ไม่ว่าสถานการณ์ใดๆ นี่เขาก็เรียกร้องให้เราปล่อยตัวทหารเฉลยศึกนะฮะ
อืม จริงๆเมื่อวานก่อนหน้านี้เราเพิ่งอัปเดตไปว่ากองทัพภาคที่สองนะคะมีการพาคณะกาชาดสากลเข้าไปพูดคุยกับเฉลยศึกยืนยันว่ามีการพูดคุยถามความเป็นอยู่แล้วก็พูดคุยอย่างอิสระด้วยดังนั้นมั่นใจได้ว่าการควบคุมตัวเฉลยศึกอยู่ในขั้นตอนที่ยึดหลักสากลของไทยค่ะ
อืม ครับ